ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends นะครับ วันนี้ผมมาเล่น Natan นะครับผม ผมก็มา solo rank นะครับ ก็วันนี้จะมาแบบว่ารีวิว Natan นะครับ ที่เพิ่งปรับมาใหม่นะครับ เพิ่ง buff มานะว่ามันจะเก่งไหมนะครับ วันนี้ผมก็กด rank นะครับ ไอ ดี หลักมานะครับ ก็ ไอ ดี หลักตอนนี้ก็ประมาณ ร้อยยี่สิบ กว่าดาวนะครับ ผมมา solo rank ดูนะว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ ซึ่งฝั่งเรานี่ก็เจอบาร์มอนป่านะครับ meta ไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามเป็นฮาริดนะครับ ผมก็จะออกเป็นรองเท้าต้านเวทนะ มันมี ซี ซี ด้วยนะครับ แบบว่ากันซูโยด้วยนะครับ กันซูโยกันคาโตอะไรแบบนี้นะ ก็สำหรับ carry นะครับ ต้นเกมเราก็แค่เคลียร์ creep ไปก็พอนะครับ ต้นเกมนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ รอเพื่อนมา gank แล้วก็ค่อยฟาร์มหาเงินนะสำหรับเล่น carry นะครับ ค่อยๆต่อไปนะ ถ้ากดเลนได้ตัว ถ้าตัวเรามันได้เปรียบฮาริดอย่างเงี้ย เราก็กดเลนได้นะครับ แต่ฮาริดมันเป็นตัวที่ยืนเลนเก่งนะครับ กดเลนยากนะ เพราะฉะนั้นเราก็เคลียร์ creep ห่างๆพอนะครับ รอเพื่อนมา gank มาเติมอะไรแบบนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ creep ไปนะครับ เคลียร์ช้าไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้เงินเหมือนกันนะ นี่ครับ เราเพื่อนมาเติม ก็ต้นเกมก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เราก็แค่ประคองแล้วก็เคลียร์ creep ไปนะครับ ระวังโดนดึงนะฮะ จึ๊บนี่ครับ ตอดตอดได้นิดหน่อยก็ตอด เพื่อนดึงได้นะครับ ส่วน <laughs> มินชิตาฟิกไปแล้ว อ่า Natan buff มานะครับ เหมือนจะแบบว่า skill แอนิเมชันเร็วขึ้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มัน buff มานะครับ แล้วก็อะไรอีก damage หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้อ่านผมลืมละ แต่รู้แต่ว่ามัน buff นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เกจเจอร์โดน nerf นะ ก็มันน่าจะแบบว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะติด meta นะครับ Natan นะสำหรับแบบว่าเอาไปลง rank หรือว่าไปไต่ rank อย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นที่นิยมมากขึ้นนะ นี่นะครับ เราก็ฟาร์มนะครับ ต้นเกมเราก็ยืน safe เคลียร์ creep พอนะครับ ไม่ต้องแหลมมากนะครับ แล้วก็ดู minimap เขาน่าจะไปบวกกันตรงเต่านะครับ แล้วก็ยืนเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ แค่นี้เลยนะครับสำหรับการเล่น carry ต้นเกมนะนี่นะพามาดู fight เต่าตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเพื่อนนะกำลังเคลียร์ตีเต่าอย่างเราก็รีบเคลียร์ creep นะครับ แล้วก็ค่อยไปเติมนะ เรียบร้อยบาร์มอนรับเต่ามาได้นะครับ แต่รู้สึกว่า fight จะแพ้นะครับ เพราะว่ามีมิชิตานะ อืมแล้วก็น่าจะโดนนะครับ กด ulti ยิงไปนะ ของเรายังน้อยอยู่นะทุกคน คาโตเขามาเติมด้วยนะ โอ้ยเราเจอเรียบร้อยนะครับช็อตนี้ ตายนะครับ โดน stun จากซูโยนะ มา มากันเยอะเลยนะครับ ได้มาสองนะครับ แล้วก็เสียไปเสียไปเกือบทั้งตี้นะ เสียไปห้านะครับผม เกิดมาใหม่แล้วก็ไปฟาร์มหาเงินใหม่ ตอนนี้เงินเราตามแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆฟาร์มนะ เพราะว่าเล่น safe ๆไว้นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็ combo ยิง ยิง อ่า คิรุเอาไปนะครับ ยิงห้าของฮาริสนะ อย่าไปอยู่ในวงเขานะครับ เขาเจ็บนะ เนี่ยพลิกยิงเรียบร้อย ได้มาหนึ่งคิวแล้วนะครับ ค่อยๆเล่นนะ เพราะว่า คือเราโซโล่มาเราไม่ค่อยจะแบบทีมเวิร์กเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็ต่างคนต่างเล่นนะครับ มันไม่ได้ <laughs> อันนี้ขนาดนั้นนะ ไม่ได้เข้าขากันนะ ผมก็มั่วเหมือนกันนะ <laughs> จังหวะนี้ได้มาอีกหนึ่งคิวนะครับ ของเรามีชิตานะ เกือบไม่รอดนะครับช็อตนี้ แล้วเรารีบเคลียร์ creep แล้วก็ตีป้อมนะครับ ก็มีฉังมานะครับ แล้วก็น่าจะเอาป้อมไม่ได้นะครับ เรากลับไปฟาร์มดีกว่านะ เราก็ค่อยๆฟาร์มหาเงินเรื่อยๆนะครับ ช็อตนี้เขาจะมาเอาบ้านของเรานะช่างเออ แล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ เล็ง ulti ไว้นะครับ แล้วก็ยิงกดสองแล้วก็หนึ่งนะครับ ulti จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ครับได้มาหนึ่งคิวสองคิวนะครับ สวยนะ เป็นตัวที่ ตอนนี้ของเรามีแค่ชิ้นเดียวนะ buff หายนะ เราไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะครับ เพราะว่าเลนล่างเข้านะ ได้สองนะทีมเรา ได้เต่าหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ สี่ต่อ <laughs> สี่ต่อสองนะ แต่ไม่ได้ object นะครับ ฝั่งนู้นเขาเล่นดีนะ นี่นะ แล้วก็เคลียร์ creep แล้วก็ค่อยไปเติมนะครับ เราจะเจอฮาริดนะทุกคนหนีเลยนะ อยู่ในวงสู้เขาไม่ได้นะ ถ้าอยู่ในวง จะโอ้ยเขาจะเอาเรานะครับ คือของเราตามนะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปบวกนะ รอเขา ulti หมดอย่างเงี้ย เราค่อยบวกได้นะครับ เรารอเคลียร์ creep อย่างเดียวนะ รอเพื่อนทำจังหวะ รอเพื่อนเล่นนะครับ ฮาริดขโมย buff ฟ้าไปแล้วนะครับ เขาน่าจะลงไปล่างนะ แล้วก็เราเคลียร์ป้อมกลางนะครับ นี่ครับ แล้วก็เคลียร์ creep ฟาร์มก่อนนะครับ เงินเราของตามนะ แล้วเพื่อนก็ไปบวกกันอีกแล้วนะ ตาย เรียบร้อย ตายสามคนนะครับ เราต้องกันป้อมให้ได้นะ คราวนี้จังหวะนี้เราค่อยเล็ง ulti นะ เลือดสองแล้วก็หนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยไปดังฟิกต่อยสวยด้วยนะ เรียบร้อย ได้มาหนึ่งนะ ได้มาสอง จะตายนะ โดนช้างเออเกือบนะ ห้าคิวแล้วนะครับ ตอนนี้เรา warp กลับบ้านนะครับ รอ รอเพื่อนนะครับ โอ้โห บาร์มอนโดนไปศูนย์หกแล้วนะผ่าเรา เล่นยากนะครับ บาร์มอนผมไม่รู้ว่าหยิบมาทำไมนะ แต่ว่าทำใจนะครับ โซโล่ เจออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่า ฟังโก้บอกโจมตีนะ แอคแท็ก พอเราเล็งอันตินะครับ ปุ๊บ ฟิกกัดแล้วก็ burst damage ให้เพื่อนนะครับ เรียบร้อย เพื่อนตีหลอดนะครับ เราได้เปรียบแล้ว เฮ้ย เขาโดดมานะ เรายังหลบได้อยู่นะครับ จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย โอ้โห เราโดนคอช็อตนี้ แต่ดีนะดึงไม่โดนนะครับ เฮ้ย เพื่อนตันสวยนะ บาดัง เราเกือบโดนสู้อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาสอง ได้มาเยอะเลยนะครับช็อตนี้ มีป้อมกลางนะครับ เรายิงป้อมกลางกันดีกว่า โอ้ย แต่เราเสียหลอดนะ ผมเห็นแล้วเราเสียหลอด ไม่นะครับ อันติยิงนะ สวย ถอยก่อนนะครับ เจอชังเออ <laughs> สาดอันติใส่นะครับ มีคลิปบนที่ต้องไปเคลียร์นะครับ แล้วก็ไปเคลียร์คลิปกัน บาดังฝั่งเราเล่นดีอยู่นะ เป็นบาดัง damage นะครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์คลิปนะ เสียหลอดนะครับ ช็อตเมื่อกี้ เสียดายนะ โอ้ย โอ้โห เขารู้ดีด้วยนะครับ ซูโย ตอนนี้เลนกลางมีประเด็นนะครับ บาดังได้ไหม ได้มาหนึ่งนะครับ สวย
Shadows grow longer the more we delay.
บาร์มอนเขาไม่ฟาร์มนะ ผมฟาร์มเลย คือ ตัวเขาค่อนข้างไร้ประโยชน์ object ก็เอาไม่ได้นะครับ เราแย่งเขาฟาร์มเลยแล้วกันนะฮะ แย่ง buff ฟ้า น่าจะมี น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะ
While the clock ticks, our enemies grow stronger.
รอเล่นนะครับ รอเล่นช็อตต่อไป มันจะมีการบวกกันเกิดขึ้นนะ โอ้ย ดึงได้นะ ล็อกได้ แต่ไม่มี damage นะ <laughs> ฟังโก้ โอ้ จังหวะนี้ผมพุ่งไปแล้วแบบ จังหวะนี้เข้าพลาดนะครับ พุ่งไปเขาหลบได้นะครับ ตอนนี้เราก็ถอยไปนะ ได้มา ได้คาโตมาตัวหนึ่งนะครับ เสียดาย เขา เขาแบบว่ากัดแบบ คือทีมมันไม่พร้อมอะครับ มันไม่มี damage นะ
Your future is grim.
ทีมเวิร์กไม่มีเลยนะครับ จังหวะนี้ผมก็รอแบบว่าเคลียร์ creep ก่อนนะ รอแบบว่าดูว่าฝ่ายตรงข้ามโผล่ตรงไหนของ map นะครับ ไม่อยากโผล่ map นะ เดี๋ยวไปตายนะครับ จังหวะนี้ผมก็ดักพุ่มนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเดินมาแล้ว นี่นะเดินมาแล้วเราก็ ulti นะครับ สาดไปเลยนะ จึ๊บจึ๊บ โอ้โห ได้ตัวเดียวนะครับ ช้างเออโดน burst นะครับ เกือบ เกือบโดนเต็มๆนะ แต่ก็ตายอยู่นะครับ ได้สองตัวนะ
It's all right to start
จังหวะนี้ผมก็กลับมารีเลือดนะครับ เฮ้ยฮาริดฮาริด ได้ปะนะอย่าไปลำในวงนะครับตายนะ เรียบร้อยทีมเรา เรียบร้อยป่าเรานะซีซีไม่มีนะครับไปลำในวงฮาริดก็คือ เหมือน เหมือนเอาชีวิตไปตายนะครับจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยนะครับเราก็แรงอยู่นะเราก็ได้ Legendary นะครับค่า อ่าคาโตตะกัดมาได้นะครับ ข้างล่างมันจะโดนนะ ฮาริดนะเฮ้ยเพื่อนฟิกต่อยเรียบร้อย ได้ฮาริดมานะผมบอกให้เพื่อนตีรอด โดนโดนดึงเรียบร้อยโดนดึง จึ๊บสวยเลยนะครับช็อตนี้ต้องตีหลอดแล้วนะ นี่ครับผมไล่เรื่อยนะไล่ช้างเอนะครับเราค่อนข้างแรงแล้วนะ ช้างเอเขาก็ไม่กลัวเรา <laughs> ไม่กลัวเราเลย เรียบร้อยนะครับไล่หลอดแล้วแล้วก็เราเล่นหลอดนะครับ
You drown where you stand. Shadows grow longer the more we delay.
ซูโยนะครับอยู่ข้างในนะ รอหลอดใหม่นะครับแล้วก็เล่นนะ แต่วันนี้โอ้โหเขากัดซูโยนะแต่แบบ ผมไม่คิดว่าเขาจะกัดไง เนี่ยเราก็ยิงอยู่ข้างหลังนะไม่ได้สักตัว โดนดึงด้วยนะครับชึบชึบเรียบร้อยตาย ตอนนี้พลาดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะพลิกไปกัดอย่างนั้นนะฟังโก้อะ แล้วเพื่อนก็ไปลำนะครับซีซีไม่มีนะ ลำทำไมก่อน ชึบอุ้ยยังได้อยู่นะ เออไปลำในฮาริดอะ โดนฮาริดนั่นน่ะ เกือบนะเกือบ นี่ครับช็อตนี้ผมก็วิ่งมากันบ้านนะ กันตรงกลางเพื่อตายนะปึ๊บยิง โอ้โหบาดังต่อยสวยนะ จะได้แค่ตัวเดียวนะครับเขาน่าจะตีหลอดนะแต่แบบแทงเราตายนะครับตีเรียบร้อย ฮาริดนะครับจึ๊บจึ๊บ อ๋ออยู่ในวงนะ เราก็น่าจะเสียหลอดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพยายามดันเวฟสูงๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบว่ากันบ้านง่ายๆนะ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็แวะมาตีบัฟนิดหน่อยนะครับ แต่โดนซูโยปิดนะโอ้โห เรียบร้อยไม่น่ารอดนะเรียบร้อยตาย ซูโยเขามีเกาะเกิดนะครับช็อตนี้พลาดเลย แล้วก็ตายตายไปสองคนเลยนะครับ เกิดมาผมก็กันหลอดนะทุกคนกันบ้าน จึ๊บจึ๊บเขาน่าจะยังจบไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็สิบ สิบสองคิวนะครับน่าจะ สิบเจ็ดนาทีอ่ะ คือผมว่าฮีโร่เรามัน มันค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะ ซีซีมันน้อยนะผมว่าป่าหมายถึงว่าเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อ่ะเป็นวาดังก็เก่งนะแต่เพราะว่าป่าเป็นบาร์มอนมันค่อนข้างไร้ประโยชน์ไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อนดึงจังหวะนี้โอ้โหผมพลิกเข้าไปจังหวะนี้พลาดเลยนะครับ เออผมมาตีเข้าไปแล้วพลาดเลยแล้วก็ โดนทำโทษนะครับตาย คือฝั่งนู้นเขาเล่นดีด้วยแหละคาโตนะครับเรา พลาดนะช็อตเมื่อกี้ แล้วก็บาร์มอนอยู่คนเดียวนะ กันบ้านไม่ได้หรอกนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับผมสำหรับ เล่น Natan นะ เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมาแรงในซีซั่นนี้นะครับ นี่ทีมก็โดน แพ้นะครับช็อตนี้ solo rank มา เรียบร้อยตายนะครับบามอนทำอะไรไม่ได้นะตัวเรา ตัวมันง่อยอ่ะทีมเราอ่ะ ก็แตกไปนะครับเกมนี้ก็ ถ้าพูดถึงว่า Natan เก่งไหมส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งนะครับ เก่งเลยนะเก่งเลย เรียบร้อยนะครับ ดาวที่หายไปนะ แต่ยังได้เอ้ยมีกันดาวอยู่หรือเปล่า สิบจุดห้า นะครับ เอ็ม วี พี Play เยอะกว่าคนชนะอีกนะ ไม่ไหวนะครับช็อตนี้ <laughs> report บามอนเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ละกันครับ